สวัสดีครับใหม่
Hello.
เรามาเที่ยวที่ไหนเนี่ย
Grand Canyon.
แคนยอนอเมริกา
Yes.
yes yes ที่ไหนเราชลบุรีนะครับ อ่าเนี่ยเนี่ยอยู่ภูเขาอ่ะใช่ป่ะขาวๆอ่ะ
ใช่เห็นไหมมันก็มีคนเข้านะ
เออ เออ คือเราอะมาชลบุรีบ่อยใช่ป่ะ แต่ว่าเราไม่เคยมาที่นี่เลยแกรนด์แคนยอนก็เลยมาดูว่าเป็นยังไงเฮ้ยเขาสร้างอะไรอะสร้างไม่เหมือนแบบมีน้ำพุอะไรตรงนี้
เหรอ เป็นการก่อสร้างป่ะยู
รู้รู้ใช่แต่ว่าเขาสร้างเป็นอะไร
ช่วยแบบสะพายอันนี้ให้หน่อยได้ป่ะเออ
ได้ นี่ตอนนี้เรามีกล้องใหม่เราจะได้ภาพ
ได้หรือเปล่าเนี่ย
โห แดด
คือมีค่าเข้ายี่สิบบาท
อืมค่าเข้ายี่สิบบาทเข้ามามีแค่นี้
เขาบอกลงจากข้างในได้เลย
อืม
เออ
อยากรู้มันมีอย่างอื่นหรือเปล่าตรงนอกจากตรงนี้
ตอนเข้ามากลัวมากเลยเพราะว่านั่งชิดฝั่งซ้ายแล้วมันแบบ
อืมหวัดเสียวเว้ยเดี๋ยวตอนออกเดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดู
หวาด เออ
ขณะนี้เวลากี่โมงครับ
เที่ยงตรงปะ
เที่ยงตรง
ไม่มีนาฬิกา
เออใช่ แบตจะหมด เที่ยงครึ่งโอ้
คือตอนแรกคิดว่าเอ๊ะจะมาแบบเวลาอื่นดีไหมแต่ก็คิดว่าถ้ารออีกทีเย็นก็คือคงไม่ต่าง
อืม ตบแดดก่อน
เนี่ยเข้าร่มนี่ละค่ะ
โอ้
กลัวมาก
นี่เป็นไง
แต่เราลงไปไม่ได้นะก็คือแค่นี้เลยอะ
อืม
ไปถ่ายให้มา
โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูมุมอื่นๆ ซึ่งมีมุมเดียวแหละ แต่ถ่ายยังไงให้สวยแค่นั้นเอง นี่อยู่มีนักท่องเที่ยวเดินตามมาแล้ว ใช่ไหม
ค่ะ
ต่างชาติด้วย
อืม
ไม่รู้ที่อเมริกาเป็นอย่างนี้ปะ
มันเย็นไม่ใช่หรอ
ไม่รู้
คืออันนี้น่าจะแบบ
นี่ก็เย็นนะ ไม่เย็นเหรอ
เย็นตรงไหนวะ
ไฟเย็น
คืออันนี้น่าจะทำขึ้นมาน่าจะขุดแล้วก็
ว่าไงต่อ
ก็ขุดแล้วก็เป็นแบบเนี้ย
อ่า
แต่ Grand Canyon ตรงนั้นมันเป็นธรรมชาติไม่ใช่หรอ
อุ้ยแต่นี่ก็น่าจะธรรมชาตินะ
ธรรมชาติกี่โมง
เฮ้ยเนี่ยที่ยืนเนี่ยสวย
ธรรมชาติกี่โมงขอกล้องหน่อย
อ่านี่ครับรถไฟวิ่งผ่านแกรนด์แคนยอนรถไฟส่งของ
ไปข้างล่างกันไหม
ได้ เราเจอ Target แล้ว เดี๋ยวเราต้องไปเขียวๆตรงนั้นให้ได้นะ ไม่รู้คืออะไร เป็นคาเฟ่ป่ะมีน้ำมีมาเรียบร้อยนะครับสำหรับจุดชมวิว ยี่สิบ บาทแกรนด์แคนยอน
คุ้มมาก
แต่ว่าเราเจอแล้วไอ้เขียวๆตรงนั้นใช่ไหม
อืม
ว่ามันคือที่ไหนนะ
อ๋อ Loft Land
Loft Land เนี่ยอันนี้อาจจะเป็นแลนด์มาร์คอะไรอยู่ไม่รู้
จริงเหรอ
ขึ้นไปเดินกันล้อเล่น
เออ
ไม่ถ่ายนะ ไม่ถ่ายเลย ปรากฏเป็นก้อนอิฐ something
ก้อนหินที่มีมากว่าสองร้อยปี
อืม ไปเดี๋ยวเราไป Loft Land ใช่นะ รูปนะ รูปใช่นะ
อืม
อืม
มีร้านคาเฟ่หลายร้านตรงเนี้ย
อืม อืม เดี๋ยวลองดูนี่เห็นไหม
แต่มาแล้วก็ตกใจเหมือนกันนะ
นี่
แบบเหมือนไซต์ก่อสร้างอะ คืออาจจะ
ก็นี่ไงไซต์ก่อสร้าง
คือแบบอาจจะก่อสร้างจนแบบว่า
เนี่ยดิไปไปแอบดูนิดหนึ่งไหมเขาเขาเหมือนแบบ
ไปไปไป
มีทางทางน้ำตกลงมาด้วยนะ
แล้ว
เนี่ยเห็นปะ
เออเราไปยังไงอะ
โดดข้ามไป
ตรงนี้มันห้ามเข้าแล้วอะ
อืม ต้องวนออกไปทางนู้น
ระวังอะ ใครๆก็ถามหาคาเฟ่
อืม
เฮ้ยเห็นไหมก็เอออ้าวน่ากลัวมากดูสิดูสิเห็นไหมแบบเป็นโซฟา
อะไร อ๋อ เนี่ยเราไปตรงนั้นแหละ มีคนอยู่นะ
อืม
Loft Land ใช่ไหมตรงนั้นนะหรือว่าตรงนั้นใช่ตัว
อืม
G นะ Loft Land ป่ะ
ใช่
อ้าวไป เดี๋ยวให้ถ่ายให้อยู่ถ่ายทางออกไปเขาไปกันแล้ว เขาไม่เดินไปถึงตรงที่จุดที่เราถ่ายรูปด้วยซ้ำ
เอ้ยตรงนั้นสวยนะ
เออพลาดแล้ว เดี๋ยวให้ดูทางออกนะให้อยู่ถ่ายตามทางออก
เรากำลังจะออกแล้วค่ะ จาก Grand Canyon we're gonna go to um Loft Land which is on the other side of the Grand Canyon.
ตามคดี
ตอนแรก
In one hundred fifty meters, turn left.
เราไม่รู้ว่าจะออกยังไง เราคิดได้ว่าเออ น่าจะเป็นทางเดียวกันนี่แหละที่แม่งแคบๆ เดี๋ยวรอดูนะคะ ทำอะไรคะ นี่ค่ะก็คือแบบอย่างแคบ แล้วข้างล่างก็คือ
Turn left.
ความลึก แต่มันไม่เห็นหรอก
เนี่ยมีฟุตบาทด้วยโอเคอยู่
เออ อ๋อเหรอ
คุ้มแล้วยี่สิบนาทีได้ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทคุ้มมาก ไม่รู้จะคุ้มไปกว่านี้ได้ยังไง
ยี่สิบนาที
อย่างคุ้ม ถึงด้วยเหรอโย
นาทีละบาท อะไรบำรุงอยู่บำรุง ไซต์ก่อสร้าง
In two hundred meters, turn left.
นะ โอเคเอาเปิด
เออ ใช่ใช่
เขาบอกเป็นจุดชมวิวใหม่
อันไหน Loft Land เนี่ยเหรอคะ
ไม่เมื่อกี้
หรอ
เออแล้วอันเก่าอาจจะเป็นที่อื่น
คือมันนานยังไงเนี่ย
นานแล้ว
เหรอ
เออ ดูสิเขาจะเลี้ยวเข้าหรือเลี้ยวออก
เขาน่าจะเลี้ยวออก
Turn left, then you will arrive at your
เอ
อ้า
destination.
อ
ว
ตามกันแล้วเว้ยตามกันแล้วเว้ย
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวเรือก็มีนะก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือรถไฟ
อืม แต่ตรงนั้นก็ดีนะ ก็เห็น
นี่นี่ล็อกแรก
ว่าแบบ เฮ้ยเขาไปเลยว่ะ เขาไปเลยเลยว่ะ
เป็นที่จอดไง
เอ๊ะ
You have arrived.
อ๋อ
เนี่ยเข้าไปอย่างเงี้ยหรอ
อ๋อ นั่นไง นั่นไง Entrance. This is Lof Land.
Digital Tourism Innovation. What does that mean?
คืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย เขาจะสร้างอะไร เขาจะทำอะไร
เดี๋ยวอนาคตอาจจะยิ่งใหญ่ก็ได้นะ
ตัว G คืออะไร Google เหรอ หรืออะไร
เออ
G เหมือนจะจูจู Google นะ
เป็น Head Office ของ Google
ว่าไป
เข้า Loftland ต่างชาตินะคันหน้าเนี้ย
อืม
โอ้ทางอันตรายถ่ายไว้ถ่ายไว้เต้นเต้นเต้น
อันเนี้ยเออว่าไปเหมือนนะอยู่
เหมือนกัน
Google หรือเปล่า
ทางอันตรายอันตราย
เออ แล้วเขาออกก็ทางเดียวอย่างเงี้ยเหรอ
ออฟฟิศของ Google ครับที่เมืองไทย เหมือนแบบไอ้ไอ้ที่ทอมันเอาค้อนมาตกอะนะ
อ๋อเหรอ
ไซส์อุ้ย
อื
โอ้โห
ม Oh, what's this? เอ่ม
ไม่ใช่อันนั้นเหรอ
อันนี้แหละ
อันนี้เหรอใช่ไหม
ใช่ คืออะไร
ไปนู่นไปนู่นเดี๋ยวดูดูไป
เขาไม่ได้ดู
อ๋อเหรอเนี่ยเป็นหออย่างเงี้ยยังเปิดหอเกี่ยวเอเลี่ยนด้วย
อ๋อ futuristic architectures เออ You need to buy tickets นะจ๊ะโอ้โห
ticket ด้วย โอ้โห คืออะไรวะเนี่ยแล้วแล้วในที่ search มามันไม่ใช่คาเฟ่เหรอ
คาเฟ่
แล้วข้างล่างมีเขียวๆนั่นใช่นะ
อืม
อืมปึ้งคนลงไป
อยู่อย่าหาพูดไปเรื่อยเปื่อย
เกมเลย
ค่าตั๋วอาจจะแพงนะ
จะมาถึงแล้วต้องเข้าหน่อยไหม
เข้าเข้าเข้า เอ๊ะถึงแล้วค่ะ
เนี่ยเรา มี pre-booking นะ
โอ้ โอเค
อะไรอ่ะอะไรวะรู้ป่ะ
อ๋อประตูวาร์ปสู่ดินแดนมหัศจรรย์ Star Gate Lof Land คงทำเสร็จคงถ้าทำเสร็จคงมีอะไรให้ ให้แบบ
อืมน่าจะว้าวอยู่นะเข้าเสร็จแล้ว
อ๋อ
ให้กลับมาดูใหม่อ่ะค่าเข้าคนละสามร้อยได้ คิว อาร์ code ประตูวาร์ปมาเรียนแจ้งมนุษย์ผู้น่ารักแล้วก็ได้อะไร
แล้วก็ แล้วก็ได้แบบ
เฮ้ยเท่ดีว่ะ
เอ่อ drink
อันนี้เหรออันนี้เข้านี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ ว้าว โอ้โห
เออเออเออเข้าใจทำอ่ะ
ตื่นเต้นนะ อ่าสามร้อยบาทไป
ไป
Rap Gate
ผักผัก
ยังยังมันยังไม่ตืดตืดเลย สแกนตรงนี้เพื่อเปิดประตู อ่ะสแกน ดูเพิ่มแสงตรงไหนเนี่ย
แดน
โอ้ยระวังนะยู step down นะ
อืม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  โอ้ มีมี ยู เอฟ โอ หล่นด้วยอยู่
ไหนวะ
เนี่ย ยู เอฟ โอ
อ๋อโอเค
อืม
เอ๋ ทำมาบ้าทำแน่
เออถ่ายถ่ายไหมให้ถ่ายรูปนี้ไหม ถ่ายได้ไหมดิให้เห็น ยู เอฟ โอ ที่นี่หรือว่าไม่ต้อง
อ๋อ เอามือถือถ่ายได้อีกอ่ะ
อืมดูดู ลงไปได้ถึงตรงนั้นเลย เอาให้คุ้มอยู่ไม่มีเฟส เฟสหนึ่งเฟสสอง อุ้ยมีเข้าไปอย่างนั้นด้วย
หรอ
เข้าได้ป่ะมันดู
Attention all visitors จึงไม่ได้ติดตั้งรั้วกั้นบริเวณริมหน้าผา
เอาตรงนั้นเข้าไม่ได้ อืม ไปเฟสนี้ก่อนแล้วกันนะร้อน
อืม
Earthing Grounding Teleport ด้วยเขาให้สแกน แกนนี้เกิดอะไรขึ้น นี่ตรงนี้สวยนะมัน Google Office เลย สแกนแล้วมีอะไร
ยังไม่มาเลยแป๊บนึง
อ่านี่วิวที่ Loft Land ไม่มีที่กั้นนะเพราะว่า อาจจะตกผาได้ นี่น่าถ่ายรูปมั้ง ให้ดูตึก Google ข้างหลังนะ ตึกที่จะสร้างใหม่ เป็นออฟฟิศขายหินขายทราย มาถ่ายรูปกันดีกว่าอยู่ นี่ตากล้องตากล้อง กล้อง Google อ่ะให้ดูวิวตรงที่นั่ง สวยไหมอยู่
สวย
ได้ไหม
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะนั่งก่อน เดี๋ยวไม่ดูที่ยูถ่าย
ผ่านปะ โอเคครับได้ภาพแล้วเข้าข้างในเนาะอยู่เนาะ ร้อนมาก กินกาแฟดีกว่า นี่เหรอร้าน ดูซิมันจะมี กิมมิกอะไรบ้าง
เป็นแบบ
เนี่ยแลกกาแฟตรงนี้แน่เลย คลิฟครับ
แล้วตรงนั้นก็เข้าไปนั่งได้นะเหรอ
อืมน่าจะ ไปเข้าไปนั่งพักดีกว่า ตัวยานตัวยาน
ตรงไหนดี มีตรงนี้ว่าง
ไหน อะไรเราข้างนอก
อ้าว
มันไม่ร้อนใช่ไหม ดูก่อนนะ
แต่เขาเปลี่ยนให้เป็นอะไรวะ เป็น C C section section
กิมมิคกิมมิค อืม
ให้ดูให้ดู
โอ้
เออนี่ไงอ๋อนี่นี่นี่โปรเจกต์เฟมันยังไม่เสร็จดีใช่ไหม เสร็จแล้วอาจจะว้าว อ่ะอยู่เราปิดคลิปหน่อย Grand Canyon
สนุกมากเลย เป็นวิวที่แปลกใหม่น่าสนใจ
ใช่อนาคตอาจจะดังก็ได้นะที่นี่เนาะ
ร้อนมาก หรือมันอาจจะดังอยู่แล้ว
อืม
เราเพียงแต่ไม่รู้
ใช่แต่หมายถึงไอ้ Loft Land ถ้าเขาสร้างเสร็จอ่ะ
เออ
อาจจะแบบว้าวก็ได้
มันมีหลายอันที่แบบน่าสนใจมากเลย
อืมเอเลี่ยนอะไรนะคือประตู
เขาน่าจะทำอะไรได้อีกเยอะนะ
อืมแต่น้ำเขาปิดไปแล้วนะเนี่ย
แต่เหนื่อยมากเลยนะ เออว่ะ
เหนื่อยมากเลยคือเดินขึ้นเนี่ย
เนี่ย
ใช่ไหมโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราอำลากลับเข้าสู่โลกปัจจุบันของเราดีกว่านะ
โอ้ย wave to open
บ๊ายบายบ๊ายบายนี่นะ
wave
Wave to open บ๊ายบายนะครับเจอกันใหม่ข้างหน้าครับผม
wave